ครับข้อที่ 34 นะครับ วัตถุมวล สาม กิโลกรัมและ สอง กิโลกรัมผูกติดกันด้วยเชือกดังรูป วัตถุทั้งสองถูกดึงขึ้นด้วยเชือกอีกเส้นด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในแนวดิ่ง แรงดึงเชือกทั้งสองมีค่าเท่าใดนะครับ เราก็มาดู วิธี ทำนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะหา ค่าของตัว ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก่อนนะครับ โดยตัวของ ที หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ เรามาดูรูปนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ในรูปนี้ ที หนึ่ง นะครับ มันจะดึงมวลนะครับ สาม กิโลกรัม แล้วก็ สอง กิโลกรัมขึ้นไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้น แสดงว่า มวลที่ใช้ในการคำนวณหา ที หนึ่ง นะครับ เราต้องเอามวลสองตัวนี้มารวมกันนะครับ ก็คือตัว M นะครับ จะเท่ากับ สาม บวกกับ สอง นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า กิโลกรัมนะครับ ที่ใช้ดึงมันขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ตัวของ ที หนึ่ง นะครับ เราจะใช้มวลเท่ากับ ห้า กิโลกรัมนะครับ ทีนี้นะครับ ในโจทย์ของเรานะครับ เขาบอกว่า วัตถุทั้งสองเนี่ยถูกดึงขึ้นนะครับ ด้วยความเร่งนะครับ ตรงนี้ก็คือ A นะครับ มันถูกดึงขึ้นไปนะครับ มันถูกดึงขึ้นไปด้วยความเร่ง A นะครับ เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีนะครับ ยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้ อันนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ คือ A นะครับ เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะหา ที หนึ่ง นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ F ลัพธ์นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ ค่าที่เราต้องรู้เพิ่มนะครับ ตรงนี้เรารู้ว่ามวลมันมารวมกันเท่ากับ ห้า กิโลกรัมแล้วนะครับ ทีนี้ เราเขียนรูปใหม่มาได้นะครับ ก็คือ ห้า เค นะครับ มันถูกดึงขึ้นนะครับ ตรงนี้ เป็น ที หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง ทีนี้มันถูกดึงลงด้วยความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่ง เราก็จะหาตัว W นะครับ ออกมาได้นะครับ ก็คือ ห้า คูณกับ สิบ นะครับ ฉะนั้น W เท่ากับ ห้าสิบ นิวตันนะครับ ตรงนี้ W เท่ากับ ห้าสิบ นิวตันนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เรารู้อีกอันนึงนะครับ ก็คือมันถูกดึงขึ้นนะครับ ตรงนี้มันถูกดึงขึ้นนะครับ แสดงว่า แรงดึงขึ้นนะครับ ตัว ที หนึ่ง นะครับ ต้องมีค่ามากกว่าตัวของน้ำหนักนะครับ ฉะนั้น แรงลัพธ์ของเรานะครับ ตรงนี้ เราจะเอา ที หนึ่ง นะครับ ลบด้วยตัวของ W นะครับ ตรงนี้ ที หนึ่ง ลบด้วย W นะครับ ก็คือแรงลัพธ์ของเรานะครับ ก็คือเอาแรงที่มากกว่านะครับ ลบด้วยแรงที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็จะเขียนแทนลงไปเลยครับ ก็คือ ที หนึ่ง นะครับ ลบด้วย W นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ที หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เราเขาให้หานะครับ ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ ลบกับ W นะครับ ตรงนี้ ก็คือน้ำหนักนะครับที่มัน กระทำกับมวลห้ากิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ ก็คือห้าสิบนะครับ ห้าสิบเท่ากับ m นะครับก็คือมวลนะครับ ตรงนี้ ก็คือห้า กิโลกรัมนะครับ คูณอยู่กับ a นะครับ ความเร่ง ก็คือสองเมตรต่อวินาทีนะครับ ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ ที หนึ่งนะครับลบห้าสิบ เท่ากับห้าคูณสองก็คือสิบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะย้าย ห้าสิบนะครับ ตรงนี้ มันลบอยู่นะครับ เราก็จะย้ายไปบวกกับสิบนะครับ เราก็จะได้ ที หนึ่งนะครับ เท่ากับ สิบ บวกอยู่กับห้าสิบนะครับ ซึ่งเท่ากับ หกสิบนะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ค่าของ ที หนึ่ง ออกมาแล้วนะครับ เท่ากับหกสิบนิวตันนะครับ ทีนี้นะครับเราจะหาตัวของ ที สอง นะครับ ที สอง นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ครับตัวของ ที สอง นะครับ ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ที สอง มันดึงนะครับ วัตถุมวลเพียงสองกิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือ มวลเท่ากับ สองกิโลกรัมนะครับ ส่วน A นะครับ ความเร่งนะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็หา ที สอง นะครับ จาก สูตรนะครับ ก็คือ F ลับนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ F ลับของเรานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น ที สอง นะครับ ลบด้วย W นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็แทนค่าลงไปเหมือนกันนะครับ ก็คือลบด้วย W นะครับ ตรงนี้ อันนี้ลืมหานะครับ W ตัวนี้นะครับ เราก็จะหาจาก W เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นมวลนะครับ เท่ากับ สองกิโลกรัมนะครับ มวลสองกิโลกรัมที่ ที สอง ดึงนะครับ ดึงแค่สองกิโลกรัมนะครับ เราก็จะได้ W นะครับ เท่ากับสองนะครับ คูณกับสิบนะครับ ฉะนั้น W เท่ากับ ยี่สิบนะครับ ตรงนี้ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ อันนี้คือตัวของ W ที่ ที สอง กระทำนะครับ ก็คือ ยี่สิบนะครับ เราแทนลงไปนะครับ เท่ากับ M นะครับ ก็คือสองนะครับ คูณอยู่กับ A นะครับ ความเร่งก็คือสองเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที สอง เท่ากับลบยี่สิบ เท่ากับสองคูณสองก็คือสี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะย้ายเอาลบยี่สิบนะครับ ไปบวกกับสี่นะครับ เราก็จะได้เป็น สี่นะครับ บวกอยู่กับยี่สิบนะครับ มันลบอยู่นะครับ เราย้ายไปบวกนะครับ เราก็จะได้ ที สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ก็คือข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อที่ สอง นะครับ ก็คือ ที หนึ่ง นะครับ แรงตึงเชือกนะครับ แรงตึงเชือกที่ ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หกสิบ นิวตันนะครับ ที่ ที สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ตามที่เราคำนวณออกมาได้นะครับ เราตอบข้อที่ สอง ครับ